สำหรับตัวของผมเอง ที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ได้ผู้ประกอบการคือคุณประเชิญม่วงประกายนะครับ ลักษณะของผู้ประกอบการประกอบการเนี่ยจะเป็นลักษณะของคนที่ทำเกี่ยวกับงานศิลปะอยู่แล้ว เกี่ยวกับงานไทยๆอะไรต่างๆ พอได้อัตลักษณ์ตอนที่ไปเข้าแคมป์นะครับ ก็เลือกอัตลักษณ์ที่คิดว่า น่าจะเหมาะ กับผู้ประกอบการมากที่สุด ก็เลยเลือกเกี่ยวกับอัตลักษณ์ ฮูกแต้มและก็เชี่ยนหมาก ก็คือนำถอด ถอดรูปธรรมนามธรรมต่างๆ แล้วก็นำมาออกแบบสร้างสรรค์ ก็มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการว่า ผู้ประกอบการมีความถนัดมากน้อยขนาดไหน
ก็นำมา เป็น รูปแบบอัตลักษณ์ของ กล่อง เก็บพระเครื่อง แล้วได้พัฒนาจากเข้าโครงของเช่นหมาก ซึ่งเอามาเป็น กล่องที่ที่เก็บพระเครื่อง โดยนำ โดยนำผงไม้เข้ามาประกอบกับชิ้นงานเป็นภาพนูนสูงนูนต่ำ
ลักษณะโดดเด่นก็จะเป็นลักษณะของในการเปิดขึ้น มันจะแตกต่างจากกล่องเก็บพระเครื่องทั่วไป จะเป็นชั้นๆ แล้วก็ตรงฐานแล้วก็ชั้นต่างๆเนี่ยจะจับหมุนได้ แล้วก็ลวดลายที่ตกแต่งจะเป็น ลวดลายของฮูปแต้มอีสานนะครับ ของวัดนกออก จังหวัดนครราชสีมา ก็คือเป็น เป็น ฮูปแต้มที่อยู่ในพื้นที่ของผู้ประกอบการก็จะทำให้สื่อถึงอัตลักษณ์ได้มากขึ้น
ในส่วนของ อัตลักษณ์ของแต่ละภาคจะแตกต่างกันไป เหมือนกับเราได้ นำอัตลักษณ์ของ สมัยโบราณเพื่อจะให้คงอยู่แล้วก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อให้ ชาวต่างชาติได้ ได้ รับรู้ว่าใน สิ่งของโบราณเนี่ย สามารถเอามามาใช้ในปัจจุบันได้ และยังคงความเป็นไทยอยู่นะครับ
เราก็จะนำความถนัดของผู้ประกอบการและอัตลักษณ์เนี่ย มาผสมผสานร่วมกัน ก็จะให้มันลงตัวก็คืองานออกแบบ ถ้า นักออกแบบออกแบบไปแล้วผู้ประกอบการทำได้ไม่เต็มที่ มันก็น่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เลยทำให้ ทั้งนักออกแบบและก็ผู้ประกอบการเนี่ย มา ร่วมกัน มีการ ปรึกษาหารือเป็นการใช้ชีวิตที่คุยร่วมกันในการเข้าแคมป์แล้วก็พอหลังจากเข้าแคมป์ก็จะออกลงพื้นที่ไปดูผู้ประกอบการด้วยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ ที่ผู้ประกอบการและนักออกแบบได้ประสบการณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ